ขอคนวันจันทร์ในเด้อเจ้าอ่ะพิมพ์คำว่าวันจันทร์เขามาหาแม่เด้อเพื่อมาหาฟังคำทำนายทายทักจากแม่ขวัญเนาะไพ่ยิปซีเนาะจะเปิดดวงคนวันจันทร์เริ่มแต่วันที่สองหาวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่เนาะว่าคนวันจันทร์จะเป็นแนวใดเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังหมานหมานเนาะตลอดปีเนาะในช่วงเวลานี้เนาะมาหับฟังการเปิดไพ่ของคนวันจันทร์เนาะเป็นดวงโดยรวมบ่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเด้อทุกคนเด้อหาฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์หาฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะสบายดีคนวันจันทร์เด้อการทักทายเขามาหาแม่เนาะมาหาฟังนำกันเนาะในช่วงเวลานี่อินเทอร์เน็ตมึงนึงนี่ซ่าเนาะจักว่าเป็นอีหยังอยู่ซื่อๆกับขางสงสัยตกขุมสะดุดขุม <laughs> ยังเมาปีใหม่ยังบ่ทันมาอ่ะคนวันจันทร์เนาะทักทายสบายดีเนาะจะทำนายคนวันจันทร์เด้อตัดไผ่ไปนำกับแม่ขวัญเลยเนาะคนวันจันทร์เนาะจัสมินเนาะใบทำอีทขึ้นมาเลยเนาะไผ่จัสมินไผ่บอกว่าอยากให้คนวันจันทร์เนาะตั้งมกตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านด้วยดีถ้าเจ้าเฮ็ดดีเจ้าก็จะได้ดีถ้าเจ้าเฮ็ดทางที่บ่ดีความบ่ดีจะสนองเจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าไพ่ใบนี้มาพิพากษาบอกว่าให้เจ้ามันสร้างดีทำดีสร้างกับคนสร้างกับสิ่งที่อยู่อ้อมข้างเนาะบ่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรืออ่ากลุ่มคนใดๆหรือว่าสังคมเนาะคนวันจันทร์จะได้มีสิ่งใหม่ๆเขามาหาไพ่ใบนี้บอกว่าพิพากษาให้คนวันจันทร์นี่สร้างดีทำดีเชื่อมั่นในความศรัทธาในความดีแล้วความดีจะช่วยเหลือเจ้าผ่านไปได้ส่วนการเงินการงานของคนวันจันทร์เนาะในช่วงเวลานี้ต้องคอยเป็นคอยไปเด้อเพิ่นบอกว่าอย่าเฮ็ดแห้งเนาะคอยเฮ็ดคอยทำคอยตัดสินใจสิ่งที่เสริมดวงเนาะไพ่บอกว่าให้คนวันจันทร์นี้ไปสร้างบุญทำทานอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเห็นบ่เจ้ากรรมนายเวรหลายไพ่นี่เกี่ยวกับเด็กเนาะถ้าหากว่าคนวันจันทร์เป็นผู้หญิงรู้ลูกเนาะเออรู้ลูกอ่าก็ให้ไปเฮ็ดบุญเนาะกับเด็กเด้อไผ่บอกเนาะไปเฮ็ดสูตรสักอนิจจาอ่านำพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์อุทิศบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์โลกหรือว่าดวงวิญญาณเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันจันทร์นี่มีอ่าดวงวิญญาณมีเจ้ากรรมนายเวรนี่ติดคอติดตามมานำเนาะส่วนไพ่ใบที่สองเนาะอัศวินเหรียญอัศวินเหรียญบอกว่าคนวันจันทร์เนาะหาเงินเก่งใส่เงินเก่งเป็นคนใจห่อนเนาะกระเสือกกระสนกระวนกระวายเพิ่นว่าเงินนี่เขาหาหน้าที่ทำอิฐ บ่ฮอดฮอดหานาทีซ้ำเนาะบางเทื่อเนาะนาทีต่อมาคนวันจันทร์ก็ได้จ่ายเนาะหาเก่งใส่เก่งแต่คนวันจันทร์นี่จะได้เดินทางเนาะเพิ่นบอกว่าจะได้เดินทางอ่าเกี่ยวกับอ่าเวียกงานเนาะจะได้มีโชคมีลาภเนาะเพิ่นว่าซื้อซื้อนำโชคของคนวันจันทร์แม่นยานพาหนะเนาะรถสีดำเด้อเออถามแม่นว่ารถคนวันจันทร์บ่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถจักรซาเล้งอิหยังก็อย่าเนาะถ้าแม่นสีดำให้เบิ่งป้ายเนาะหรือว่าเลขจักรเลขทางเนาะจะช่วยเป็นอ่าเลขนำโชคให้กับคนวันจันทร์เด้อไพ่ใบที่สามบอกว่าในช่วงเวลานี้เนาะคนโสดเนาะเพิ่นบอกว่าคนโสดคนวันจันทร์นี่โสดโสดและมีแห้งเพิ่นว่าโสดและมีเงินบ่ง้อไผเพิ่นบอกว่าคนโสดเนาะหาเงินเก่งเนาะเก็บกำเงินได้เป็นคนขี้ถี่ประหยัดมัธยัสถ์ส่วนคนที่มีคู่เนาะเพิ่นว่ามีภาระทางด้านครอบครัวใส่จ่ายเกี่ยวกับวัตถุถ้าว่าคนวันจันทร์สร้างเฮือนสร้างซ่านเงินจะเบิดไปในวัตถุซื้อเครื่องเนาะเพิ่นว่าซื้อเครื่องซื้อวัตถุเข้าเฮือนเข้าซ่านแล้วคนวันจันทร์จะมีโชคใหญ่แบบฟุกๆเนาะเข้ามาในช่วงเวลานี้เด้อส่วนสุขภาพเนาะเพิ่นว่าเป็นนำอากาศเด้อเพิ่นว่าอากาศแปรปรวนเนาะบุดร้อนบุดหนาวอะไรเฮ็ดให้คนวันจันทร์นี่มีอ่าบ่มีการบ่สบายเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนาะกินยาไปก็หายเนาะเพิ่นว่าไปหาแพทย์หาหมอก็หายสำก็เซาเด้อเพิ่นว่าบ่ได้ป่วยหนักป่วยการเนาะเพิ่นว่าคนวันจันทร์จะมีโชคใหญ่เข้ามาเด้อเพิ่นบอกว่าในช่วงอาทิตย์ที่สองหาอ่าวันที่เจ็ดเนาะวันที่สองหาวันที่เจ็ดปีสองพันยี่สิบสี่เดือนที่หนึ่งคนวันจันทร์จะมีโชคใหญ่เข้ามาหรือถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงที่โสดเนาะจะได้พบผู้บ่าวเปเนาะใจใหญ่เสียสละเขามา support เนาะจะได้มีผู้มาอ่าติดต่อพัวพันลมปากลมเบาเพื่อบ่เหงาเนาะแต่ว่าคนวันจันทร์นี่อยากยิงทรนงเนอไผ่บอกเนาะไผ่บอกว่าอยากยิงทรนงเนาะแต่ว่าความมายิงถามว่าก็มีส่วนดีบ่มีส่วนดีเพราะว่าคนวันจันทร์มีสติระวังโตทุกสิ่งทุกอย่างเด้อไผ่บอกเนาะคนวันจันทร์จะมีโศกใหญ่เข้ามาแต่ต้องไปเฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างทานอุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเด็กน้อยเนาะให้คิดบวกหลายๆเนาะคิดดีทำดีสร้างดีแล้วคนวันจันทร์จะมีโศกเข้ามาเนาะเพิ่นว่าอัศวินดาบเนาะอัศวินดาบมาบอกว่าคนวันจันทร์เนาะคอยเฮ็ดคอยทำเด้อคอยเฮ็ดคอยไปไปมาเอ่อการขับขี่ยานพาหนะเด้อเพิ่นว่าให้คอยไปคอยมาเนาะอย่าไปไวหลายอย่าเฮ็ดไวหลายเพิ่นว่าอย่าตัดสินใจพรวดพราดจนเกินไปทุกอย่างเฮ็ดด้วยการที่มีสติดีๆแล้วทุกอย่างจะผ่านไปเด้อเพิ่นว่าในช่วงเวลานี้ให้ระวังความคิดเนาะเออสรุปแล้วคนวันจันทร์นี่ไพ่บอกว่าให้ระวังความคิดเนาะก็ถือว่าคนวันจันทร์นี่ก็มีโศกได้โศกใหญ่เด้อจะถือเลขแบบฟุกๆเนาะมื้อแรกนี่บอกบ่ได้เนาะคนวันจันทร์ฝันแม่นเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าทานให้ให้โศกเนาะยานพาหนะสีดำเนาะสีดำเด้อถ้าว่าคนวันจันทร์มียานพาหนะสีดำเบิ่งเลยเนาะเลขจักเลขถังจะให้โศกเด้อ